มองเลยนะครับตอนนี้พรรคก้าวไกลโดนเรื่องสอดอสี่สามเรื่องเกณฑ์ทหาร
ผมคิดอย่างนี้ครับในฐานะของคณะกรรมาธิการการทหารก็เพิ่งหารือกันนะครับว่าเรื่องเหตุการณ์เกี่ยวกับสดสี่สิบสามเนี่ยก็มีประชาชนร้องเรียนเข้ามาหลายเรื่องเมื่อกี้ก็มีผู้สื่อข่าวก็ถามใช่ไหมครับว่ามันมีเหตุการณ์เหมือนกันที่สัสดีบางคนผมย้ำว่าบางคนนะครับที่เอาเอกสารของทางราชการซึ่งเป็นเอกสารจริงลายเซ็นจริงนะครับมาหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้พอถามคนในตลาดถาม คนที่เดินดินกินข้าวแกงเนี่ยก็มีข่าวเสียงร่ำเสียงลือมาโดยตลอดก็ยินดีนะครับที่จะตรวจสอบในเรื่องนี้เรื่องแล้วเรื่องนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการการทหารก็ได้ทำหนังสือถึงผบรดไปเรียบร้อยแล้วว่าให้ส่งเล่มนั้นทั้งหมดนะครับมาให้กรรมาธิการตรวจสอบแล้วก็ประสานงานกับกองพิสูจน์หลักฐานไปด้วยว่าจะให้ดูว่าเนื้อกระดาษเนี่ยมันตรงกันหรือไม่อย่างไรลายเซ็นของนายทหารพันเอกพันโทที่เซ็นเป็นลายเซ็นจริงหรือไม่อย่างไรชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรมีประชาชนที่ ถูกหลอกลวงในลักษณะนี้เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งกี่คนคิดเป็นมูลค่าความเสียหายของประเทศชาติเท่าไหร่เรื่องนี้เราก็จะทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ยินดีอย่างมากที่ได้ยินทางท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะกำชับเรื่องนี้เพราะว่า เราก็ได้ยินเรื่องของสัสดีบางกลุ่มบางคนที่หากินกับสดสี่สิบสามมานานถูกไหมครับประชาชนที่ได้รับเอกสารที่เป็นเนื้อกระดาษจริงลายเซ็นของนายทหารจริง ได้รับจากสัสดีจริงได้รับในสถานที่ราชการโดยสุจริตชนเนี่ยก็อาจเข้าใจได้ว่าสิ่งนั้นที่ได้รับเป็นของจริงถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องช่วยกันสกัดกั้นการทำมาหากินในรูปแบบนี้ให้สิ้นสุดให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตอนนี้ผมแจ้งว่ามีอาสาสมัครที่จะเข้าไปตรวจสอบสัสดีอยู่ทั่วประเทศอาสาสมัครมาแล้วก็อาจจะมีคลิปภาพคลิปเสียงอย่างที่ท่านสุทินว่ายุคนี้ปิดโซเชียลไม่ได้และถ้ามีหลักฐานที่ชัดเจนว่าสัสดี ที่หน่วยไหน ตะล่อมเพื่อขอรับผลประโยชน์จากประชาชนเพื่อเอาใบสดสี่สิบสามไปหลอกขายฉ้อโกงประชาชนก็จะเร่งประสานงานมาที่กระทรวงกลาโหมแล้วก็จะจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ
คุณคุณจิรัตน์ได้คุยกับคุณจิรัตน์แล้วใช่ไหมว่าเขาจะมอบใบสอดสี่สามนั้นให้ทาง
เรียบร้อยครับ
เอาไปตรวจสอบ
ก็ให้ไปตรวจสอบครับ
อืม
แล้วก็ทางเราก็จะขอ สดสี่สิบสามในเล่มเดียวกัน ของคุณจิรัตน์ในปีเดียวกันมาตรวจสอบแล้วเราจะส่งกองพิสูจน์หลักฐานด้วยว่าเนื้อกระดาษนั้นเป็นเนื้อกระดาษเดียวกันไหมปีเดียวกันไหมแต่เบื้องต้นก็คงต้องขอความร่วมมือจากทางกระทรวงกลาโหมให้พิสูจน์ว่านายทหารที่เซ็นชื่อเหล่านั้นมีตัวตนจริงไหมเป็นลายเซ็นจริงไหมถ้าเทียบกับฉบับอื่นๆก็ตรวจสอบได้ง่ายจริงไหมครับถ้าเป็นลายเซ็นจริงนายทหารมีตัวตนจริงคนปลอมก็ไม่ใช่ประชาชนแล้ว ยกเว้นเสียแต่ว่ามีหลักฐานที่พบว่าคุณจิรัตน์หรือประชาชนคนอื่นๆ
อ่า
เป็นผู้จ้างวานหรือว่าเป็นผู้สนับสนุน
อ่าอ่าประเด็นนี้อืม
แต่ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานก็หมายความว่าคนที่ทำปลอมก็เป็นนายทหารคนนั้นเสียเองแต่เราไม่เหมารวมนะครับเพราะปัญหานี้เป็นปัญหาของบุคคลที่ไม่ดีบางคนที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น
แต่คาดว่า